พยากรณ์ฝนล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกห้า ไปจนฮอดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกห้า สำหรับภาคอีสานของเฮาขอบคุณข้อมูลจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ มื้อนี้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนผ่านภาคเหนือเข้าสู่ภาคอีสานตอนบนและสปป.ลาว ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนสิส่งผลให้ภาคอีสานของเฮามีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง โดยทั่วไปภาคอีสานของเฮามื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสจ้า จังใดเดี๋ยวเรดาร์ฝนออกมากี่จะฟ้าวเช็คให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบนะจ๊ะ บัดนี้เรามาเบิ่งพยากรณ์อากาศวันต่อไปกันเลย สำหรับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด เมษายน หกห้า หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าวกะสิส่งผลให้ภาคอีสานของเฮามีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะจ๊ะนะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกห้า ไปจนฮอด หนึ่ง พฤษภาคม หกห้า สิมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทางภาคอีสานตอนล่าง พี่ๆน้องๆภาคอีสานตอนล่างก็เตรียมโต เดี๋ยวกี่เบิ่งเรดาร์ให้อีกเทื่อนึงแล้วจ้า และลมส่วนใหญ่สิเป็นลมตะวันออกพัดปกคลุม ทิศทางลมเริ่มแปรปรวนและต้องติดตามต่อไป ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลจากฤดูร้อนสิเข้าสู่ฤดูฝนจ้า จังได้ถ้ากรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ กี่จะนำข่าวสารมารายงานให้ทราบ สำหรับคลิปนี้กี่ขอโตลาไปก่อน ฝากช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจโดยการกดติดตามให้แน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ไปละจ้า บ๊ายบาย